อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับวันนี้นะครับก็พบกับครูทวีศักดิ์อีกแล้วนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การอ่านสื่อสิ่งพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์ ใครเคยเห็นบ้างครับ หรือว่าใครรู้ไหมว่าสื่อสิ่งพิมพ์คืออะไรสำหรับเราม.4 แล้วเราก็น่าจะเคยเรียนเคยพบเจอกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เรามาดูความหมายกันเลยนะครับ ความหมายของสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์คืออะไร แยกเป็นคำเลยนะครับ สื่อก็คือทำการติดต่อให้ถึงกันพิมพ์ก็คือการใช้เครื่องจักรเนี่ยกดตัวหนังสือหรือว่าภาพเนี่ยลงไปบนวัตถุสิ่งพิมพ์ก็คือสมุดแผ่นกระดาษหรือว่าวัตถุใด ๆ ที่ถูกพิมพ์ขึ้นนั่นเองดังนั้นสื่อสิ่งพิมพ์คืออะไรครับ เรามาลองรวมกันอันนี้เอาอันนี้มารวมกันเป็นยังไงครับรวมกันได้ว่าสื่อสิ่งพิมพ์ก็คือ สิ่งที่ทำมาเพื่อให้ติดต่อ โดยใช้การอะไรครับ โดยใช้เครื่องจักรเนี่ยพิมพ์ลงบนวัตถุหรือว่าสมุดต่างๆทำมาเพื่ออะไรครับ เพื่อสื่อสารตามวัตถุประสงค์ต่างๆ ในแบบของสื่อสิ่งพิมพ์นั้นๆ นั่นเองต่อมาสื่อสิ่งพิมพ์ก็แบ่งตามประเภทนะครับตามการใช้งานของมันนั่นเองสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทหนังสือเราเคยเห็นหนังสือไหมครับน่าจะไม่มีใครไม่เคยเห็นหนังสือนะครับหนังสือก็จะถูกแบ่งเป็นหนังสือสารคดีตำราและก็แบบเรียนอันนี้ก็จะแบบประเภทหนึ่งโดยหนังสือประเภทนี้ก็จะเน้นไปให้เกี่ยวกับให้อะไรครับ ให้ความรู้ให้ความรู้ทางด้านวิชาการนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่นักเรียนเนี่ยชอบอ่านกันอยู่แล้วใช่ไหมครับในการเรียนรู้นะครับต่อมาก็คือหนังสือบันเทิงคดีบันเทิงคดีถ้าพูดถึงบันเทิงคดีก็คือให้เกี่ยวกับความสนุกสนานใช่ไหมครับ พวกขายหัวเราะนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อ่านแล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุขอันนั้นก็เรียกว่าบันเทิงคดีต่อมา สื่อสิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่ข่าวสาร เผยแพร่ข่าวสารเป็นยังไงครับก็บอกข่าวสถานการณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นโลกเป็นยังไงการเมืองเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงใช่ไหมครับหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะ มีหลายประเภทด้วยกันเลย ทั้งรายวันรายเดือนรายปีรายปักษ์อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับต่อมาวารสารนิตยสารเนี่ย หนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะให้เกี่ยวกับ เหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์โลก เหตุการณ์ประเทศ เหตุการณ์ในสังคม นู่นนี่นั่น ส่วนวารสารนิตยสารก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับทางด้านอะไรครับ โฆษณานุโฆษณาดารา หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆจุลสารจุลสารเป็นยังไง จุลสารก็คือ สิ่งที่ ถูกพิมพ์ขึ้นตาม อะไรครับ ตามสถานการณ์ตามโครงการต่างๆ อย่างเช่นมีการจัดอบรมขึ้นมา1โครงการอย่างเช่นเรื่องสมุนไพรมีการจัดอบรมเกี่ยวกับสมุนไพรเขาก็จะมีการพิมพ์จุลสารเพื่อที่จะเป็นคู่มือประกอบนั่นเองต่อมาสื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาเนี่ยเป็นยังไงครับ โฆษณาไว้เพื่ออะไร ไว้เพื่อที่จะ พูดง่ายๆเลยก็คือบอกกล่าวหรือว่าขายสินค้าหรือว่าโฆษณา ถึงผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ โบรชัวร์โบรชัวร์เป็นยังไงโบรชัวร์ก็มีพวกรายละเอียดพวกราคา สมมุติเราเข้าไปร้านรถเนี่ยก็จะมีอะไรครับ มียี่ห้อรถยี่ห้ออะไร ในร้านมีรถยี่ห้ออะไรบ้าง มีราคาเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับต่อมาใบปลิว ใบปลิวเป็นยังไงครับใบปลิวใบปลิวใบปลิวเนี่ย ก็เหมือนกับที่เราถ้าเราเคยไปห้างเนี่ยเขาจะมาใส่ไว้ตามตะกร้ารถอะไรแบบนี้มาเสียบไว้ที่ตรงโน้นตรงนี้เพื่อที่จะกระจายข่าวสารใช่ไหมครับอันนั้นคือใบปลิว ต่อมาแผ่นพับแผ่นพับ ถ้าเราเคยไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลหรืออนามัยเนี่ยก็จะเจอแผ่นพับใช่ไหมครับ ที่มันเป็นอะไรครับเป็น สามหน้าใช่ไหมครับเป็นหกหน้าเป็นกระดาษพับพับซ้อนกันอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นพับ ก็จะเพื่อกระจายข่าวหรือว่าบอกให้ความรู้สิ่งต่างๆใช่ไหมครับ ใบปิดทุกคนอาจจะงงว่าใบปิดคืออะไรใบปิดมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับใบปลิวนี่แหละแต่ใบปิดเนี่ยจะ เหมือนกับ สิ่งที่ มีไว้เนี่ยใบโฆษณาที่ไปแปะไว้ตามที่ต่างๆ อย่างเช่นหน้าเซเว่นเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราอะไรต่างๆ เหมือนใบที่เขาไว้ อะไรครับใบ ที่จะใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยก็จะถูกปิดเหมือนกับการหาเสียงใช่ไหมครับ อันนั้นก็เรียกว่าใบปิดเหมือนกันที่ใบแปะตามบ้านตามที่ต่างๆอันนั้นเขาเรียกว่าใบปิดเหมือนกัน ต่อมา สื่อสิ่งพิมพ์เพื่อการบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์คืออะไร บรรจุภัณฑ์ก็คือสิ่งที่ไว้ใส่ผลิตภัณฑ์นั่นเองบรรจุภัณฑ์ เราเคยซื้อของซื้ออะไรพวกนี้ไหมครับซันไลต์นู่นนี่นั่นขนมต่างๆ ก็จะเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นั่นเอง สิ่งที่ใส่ไว้ใส่ผลิตภัณฑ์นั่นเอง ที่บรรจุภัณฑ์มีอะไร บรรจุภัณฑ์ก็จะมีตัวอักษรใช่ไหมครับ เพื่อบอกอะไร บอกยี่ห้อ บอกราคา บอกคุณภาพ บอกวัตถุดิบอะไรต่างๆ ถ้าอิสลามเราสิ่งที่สำคัญเลยที่เราจะดูก็คือเครื่องหมายฮาลาล ถ้าไม่มีฮาลาลเนี่ยก็ไม่สามารถรับประทานหรือว่าไม่สามารถบริโภคได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ บรรจุภัณฑ์มีไว้เพื่อบอกให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้ตามต้องการเลยใครอยากลดหุ่นก็ต้องกินที่ของที่มันไม่มีไขมันหรือว่ามีอะไรครับ มีไขมันมีน้ำตาลที่น้อยๆใช่ไหมครับ หรือว่าใครอยากเพิ่มกำลังก็ต้องดูให้มีแคลอรี่ที่มากๆใช่ไหมครับ ต่อมา การอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทเรื่องสั้นเรื่องสั้นคืออะไร เรื่องสั้น เรารู้จักเรื่องสั้นไหมครับ เรื่องสั้นก็เป็นงานเขียนหรือว่าวรรณกรรมประเภทหนึ่งนี่แหละ ซึ่งเรื่องสั้นกับนวนิยายเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเรื่องสั้นเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีจำนวนคำที่น้อยนะครับ ในข้อมูลเขาเขียนว่าประมาณ 1,000 ถึง 10,000 คำเอง ซึ่งถ้าเทียบหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องที่มีไม่กี่หน้าใช่ไหมครับ แต่บางเล่มที่เขาเป็นหนังสือเนี่ยเขาเป็นการรวบรวมเรื่องสั้นก็คือมีเรื่องสั้นหลายๆเรื่องรวมกัน ก็เรื่องสั้นเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับองค์ประกอบของมันก็คือ แนวคิดแก่นเรื่องแนวคิดว่าผู้เขียนเนี่ยคิดยังไงโครงเรื่องเนี่ยผู้เขียนเนี่ยวางแล้วก็เล่าเรื่องยังไง เนื้อหาเนื้อเรื่อง ตัวละครบทสนทนาแล้วก็ฉากก็จะมีอธิบายอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวกันเลย โดยที่อาจจะไม่ซับซ้อนมาก แล้วก็แต่ผู้เขียนเนี่ยจะต้องใช้อะไรครับ การอ่านที่ต้องนึกภาพตาม แล้วก็คิดตีความวิเคราะห์ตีความออกมาว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการสื่อถึงอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมหลังเรียน กิจกรรมหลังเรียนเราก็คือ เราเนี่ยครูให้ทำอะไรครับ กิจกรรมหลังเรียน ก็คือให้เราออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้เราออกแบบผลิตภัณฑ์ของตนเอง อะไรก็ได้ พร้อมเขียนสโลแกนให้น่าสนใจ วงคำว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูในระบบ เราเนี่ยออกแบบ จะออกแบบลงในสมุด หรือว่าออกแบบ ใครมีความสามารถวาดในโทรศัพท์ หรือว่าออกแบบผ่านทางสื่อต่างๆ ใครเก่ง Photoshop ใครนู่นนี่นั่นก็ออกแบบมาเลยตามความสามารถของเรา ครูไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลงานเท่าไหร่ ก็อย่างเช่น อันนี้ผลิตภัณฑ์อะไรครับ เครื่องดื่ม RC เครื่องดื่ม RC ใช่ไหมครับ เขาก็มีสโลแกนว่า ดื่ม RC จิบเดียวจับใจ ขวดใหญ่บาทเดียว อันนี้ก็เป็นสโลแกนนะครับ เราก็วาดมาประมาณนี้เลย ก็อันนี้ที่เราน่าจะคุ้นเคย ผลิตภัณฑ์ยาดมตราโป๊ยเซียนใช่ไหมครับ โป๊ยเซียน ก็สโลแกนของเขาก็คือใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ก็มีเยอะแยะเลย ทั้ง M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย อะไร แป้งเย็นตรางู ผมรู้คุณก็ใช้อะไร ของเรา เราก็ออกแบบมาเลย เราลองออกแบบ กระดาษสี่เหลี่ยมปุ๊บ วาดรูป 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 เขียนชื่อผลิตภัณฑ์ เขียนสโลแกน สโลแกนประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็อยู่ที่เราสะดวกเลยว่าเราจะวาดใส่ในสมุด หรือว่าเขียนทำมาเป็นภาพอะไรประมาณนี้ครับ แต่ขอให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นเอง แล้วก็คิดสโลแกนขึ้นมาเอง ขอแค่นั้นพอ แล้วก็ถ่ายรูปหรือว่าส่งรูปเนี่ยให้ครูในระบบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์